เศษส่วนเนี่ยเป็นบทที่ข้อสอบออกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นบทสำคัญสำคัญเลยแหละของนักเรียนระดับชั้นประถมปลายนะครับนะฮะดังนั้นแปลว่าวันนี้เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนก่อนที่เราจะไปตะลุยโจทย์พร้อมๆกันนะครับเด็กๆครับอ่ะเปิดเลยครับน้องๆครับ ตอนนี้มาดูบทที่สี่กันครับอ่ะบทที่สี่ครับชื่อบทก็คือบทเศษส่วนครับมาเลยนะครับนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับรู้จักเศษส่วนกันก่อนเลยนะครับเศษส่วนเนี่ยภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า fraction นะครับ อ่าใช้คำว่า fraction ซึ่งจริงๆแล้วไอเดียสำคัญของเจ้า fraction หรือตัวเศษส่วนเนี่ยนะครับมันคือเอาไว้สำหรับการเปรียบเทียบปริมาณสองตัวครับอ่าเขาเอาไว้สำหรับการเปรียบเทียบปริมาณสองตัวนะครับซึ่งเวลาเขาเปรียบเทียบปริมาณสองตัวเนี่ยมันเขียนแบบนี้ครับเขาจะเขียนเป็นการเขียนตัวที่สนใจตัวแรกแล้วก็เทียบกับอีกตัวหนึ่งโดยการใช้ขีดแบบนี้ครับซึ่งตัวนี้นะจริงๆแล้วมันคือเครื่องหมายตัวหารครับคือ A ส่วนกับ B เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันคือการตั้งหารนะรู้ป่ะมันคือการเอา A ตั้งแล้วก็หารด้วย B เนี่ยแหละครับโอเคเปล่านะฮะ นะถ้าเป็นการหารนะครับเราเรียกตัวนี้นะว่าตัวตั้ง เราเรียกตัวนี้นะว่าตัวหารแต่ถ้าในวงการเศษส่วนเราจะไม่เรียกแบบนี้ครับในวงการเศษส่วนตัวด้านบนเราจะเรียกว่าตัวเศษครับ แล้วตัวด้านล่างเราจะเรียกว่าตัวส่วนซึ่งมันมีกฎกติกามารยาทอยู่อย่างเดียวก็คือตัวส่วนจะไม่เป็นศูนย์เด็ดขาดห้ามเป็นศูนย์โดยเด็ดขาดพูดง่ายๆมันมาจากการหารดังนั้นการหารเราจะบอกว่าการหารตัวหารห้ามเป็นศูนย์ถูกเปล่ามันหารศูนย์ไม่ได้ถูกไหมครับอ่ะมันก็จะมีวิธีการเขียนแบบนี้นะครับเรียกว่า A ส่วน B ก็ได้ A เท่ากับการหารก็ได้นะครับจริงๆบอกตรงๆคือมีสามหน้าตาครับอีกหน้าตาหนึ่งคือเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับเขียนเป็น A แล้วก็ต่อ B แบบนี้ก็ได้เขาเรียกการเขียนแบบนี้ว่าการเขียนแบบอัตราส่วน นะครับเรียกว่าการเขียนแบบอัตราส่วนอ่ะนี่คือสิ่งที่เด็กๆนะฮะก็จะต้องรู้ก่อนคร่าวๆนะครับจะต้องรู้ก่อนคร่าวๆว่าอ่ะเขียนแบบนี้ก็ได้นะนะครับเรียบร้อยโอเคนะอ่ะ คราวนี้เวลาเราเขียนเศษส่วนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเพิ่งเริ่มเรียนเลยนะครับจริงๆไอเดียของเศษส่วนเนี่ยถ้าเกิดเราจำได้นะครับจริงๆแล้วมันก็คือมีไอเดียแค่นี้ครับถ้าเป็นรูปภาพนะแบบแรกเนี่ยมันจะเป็นข้อสอบที่เป็นเชิงรูปภาพนะครับจากรูปภาพนะครับให้เราเขียนเป็นเศษส่วน แต่ถ้าเกิดเป็นจากรูปภาพให้เราเป็นเขียนเป็นเศษส่วนเนี่ยมันจะไม่ได้ดูจาก การหารหรือว่าจะไม่ได้ดูจากเขาเรียกว่าตัวตั้งกับตัวหารนะโอเคไหมแต่เวลาเราดูนะครับตัวเศษเนี่ยมันจะเป็นตัวแทนของสิ่งนี้ครับอ่าเด็กจำนะฮะตัวเศษคือบริเวณที่เราสนใจหรือถ้าเป็นข้อสอบสนใจเขาก็จะแรงเงามาให้เราเขาก็จะแรงเงามาให้เราส่วนบริเวณตัวส่วนเนี่ยนะครับมันคือนะครับตัวชิ้นส่วนอ่าที่แบ่ง เป็นส่วน เท่าเท่ากัน นะครับเท่าเท่ากันเหมือนนิยามการหารเลยเนาะนะครับนะงั้นแปลว่าถ้าเกิดสมมุติเราดูรูปแรกอ่ะดูอย่างรูปแรกเลยรูปแรกง่ายเลยนะรูปแรกนะครับรูปแรกเด็กๆสังเกตไหมว่ามันก็คือมีสี่เหลี่ยมก่อนตอนแรกใช่ไหมครับแล้วก็มีการแบ่งครึ่งแบบนี้ แล้วจะสังเกตว่าชิ้นส่วนที่หนึ่งกับชิ้นส่วนที่สองเนี่ยเป็นชิ้นส่วนแบบเดียวกันโอเคเปล่าแบบนี้เขาเรียกว่าเวลาเราเขียนตัวส่วนเนี่ยจะเป็นสอง ส่วนตัวเศษด้านบนเนี่ยเอามาแค่หนึ่งชิ้นใช่ไหมก็จะกลายเป็นหนึ่ง ใช่ไหมครับอ่าคราวนี้คุณสมบัติของเศษส่วนเนี่ยเราก็จะเขียนแค่นี้หนึ่งส่วนสองเอาง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับถ้าเราเขียนแค่นี้นะครับอ่ารูปข้างๆสังเกตไหมว่าเขาก็มีสี่เหลี่ยมรูปเดียวกันกับเมื่อกี้ของเราเลยนะนะครับแต่ว่าเขามีการแบ่งมากกว่าเดิมโอเคไหมซึ่งสังเกตถ้าเด็กๆนับดูดีๆครับเขาจะแบ่งเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดและเก้าส่วนรูปเดียวกันหมดเลยงั้นแบบนี้เวลาเขียนเป็นเศษส่วนเขาก็จะเรียกว่าส่วนเป็นเก้าเพราะมันมีเก้าส่วนโอเคไหม แต่เวลาเขาสนใจอะไรเขาจะแรงเงามาให้ถูกไหมครับดังนั้นสังเกตไหมว่าเขาแรงเงาหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าชิ้นนะครับดังนั้นแปลว่าข้อนี้ก็เลยออกมาเป็นเศษห้าส่วนเก้าอ่านว่าเศษห้าส่วนเก้านะครับอ่าอย่างข้อข้างๆเนี่ยอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะใช้ปากกาฟอนต์ให้มันใหญ่หน่อยแล้วกันนะครับเรียบร้อยอ่านี่คือวิธีการเรียกเศษส่วนเมื่อเรามีรูปภาพถูกไหมครับจากรูปภาพจำให้ดีเลยนะครับจากรูปภาพแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะครับเราดูแค่นี้เลยตัวเศษคือสิ่งที่สนใจตัวส่วนตัวส่วนคือสิ่งที่แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันนะครับอ่ะแต่จริงๆแล้วตัวเศษส่วนเนี่ยเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าภายในรูปเดียวกันหากเราแบ่งมากขึ้นมันจะสามารถขยายตัวส่วนได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นจากรูปแรกดูนะพี่ฟุกเคยเป็นหนึ่งส่วนสองใช่ไหมแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าพี่ฟุกนะเอารูปเดิมเลยเอารูปเดิมเลยเอารูปเดิมเลยแต่ว่าหั่นแบ่งนี้ครึ่งหนึ่ง สังเกตไหมว่าจากรูปเดิมจะทำให้ส่วนชิ้นส่วนที่เคยมีสองส่วนเพิ่มขึ้นมาเป็นสองเท่า เวลาชิ้นส่วนเพิ่มขึ้นมาเป็นสองเท่าแบบนี้ฟังนะเขาเรียกว่าการคูณด้วยสอง คูณด้วยสองแล้วเราจะได้เศษส่วนชิ้นเดิมในอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่าแต่เวลาคูณฟังดีๆนะเวลาคูณจะคูณทั้งเศษกับส่วนนะเขาเรียกว่าการขยายเศษส่วน อ่าเขาเรียกการทำอย่างนี้ว่าการขยายแสดงว่าแต่เดิมอ่ะเคยเรียกว่าหนึ่งส่วนสองสมมุติว่าขยายไปสองส่วนตามรูปนี้สังเกตไหมว่าเวลาทำแปลว่าจากหนึ่งก็จะขยายสองจากสองก็จะขยายสองแบบนี้อัตราส่วนตัวใหม่ถอดด้ามของหนูก็จะกลายเป็นสองส่วนสี่ได้ด้วย ก็จะกลายเป็นสองส่วนสี่ได้ด้วยซึ่งเด็กๆลองดูนะ ก็สองส่วนสี่ก็ไม่เห็นจะแปลกใจอะไรเลยก็นี่ไงหนึ่งส่วนใช่ไหมสองส่วนใช่ไหมเห็นไหม สามส่วนสี่ส่วนมีอยู่สี่ส่วนแล้วหนูเอามาสองส่วนจากสี่ส่วนทั้งที่ความจริงมันคือรูปเดิม งั้นรูปนี้หลายคนสงสัยว่าพี่ฟุกขาแล้วจะให้หนูตอบอะไรให้หนูตอบหนึ่งส่วนสองหรือให้ตอบสองส่วนสี่ดี ให้ตอบหนึ่งส่วนสองหรือสองส่วนสี่ดี เออหรือบางคนบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่อยากจะแบ่งแค่นี้นี่ลบอีกลบอีกแล้วเหรอใช่ทำไงต่อบางคนหนูจดอยู่นะคะหนูต้องฟังก่อนอ่าได้จดทีเดียวหรอกโอเคไหมนะครับนี่แล้วถ้าแบ่งงี้ล่ะคะแบ่งให้รูปมันเป็นรูปเดียวกันพี่ตัดปาดไปหนึ่งทีโชะตัดปาดไปหนึ่งทีโชะดีดีดีพี่ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปอีกรอบหนึ่งโอ้ ชิ้นส่วนถูกแบ่งอีกแล้วใช่ไหมแปลว่าจากเดิมหนึ่งส่วนสองใช่ไหมหนูลองนับใหม่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเรานับอ่ะไม่เขียนเลขกันนะติ๊กให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอุ้ยมีแปดส่วนแล้วนะพี่ฟุ๊กเนี่ยแปลว่าจากตัวนี้พี่ฟุ๊กแบ่งอีกครึ่งหนึ่งใช่ป่ะแปลว่าจากสองส่วนสี่เนี่ยพี่ฟุ๊กคูณอีกแล้วเหรอใช่พี่ฟุ๊กเอาตัวเดิมเนี่ยเห็นไหมไปคูณเพิ่มอีกสองส่วนสอง เนี่ยแปลว่าอัตราส่วนตัวใหม่ถอดด้ามเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสี่ส่วนแปดได้ด้วยแต่ความจริงมันคือรูปเดียวรูปเดิมเพิ่มเติมคือเลขเยอะขึ้น โอเคไหมอ่ะแต่เด็กจำไว้เลยนะครับการเขียนแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะเรียกการเขียนอัตราส่วนที่เกิดจากคูณเลขทั้งเศษทั้งส่วน เกิดจากการคูณเลขทั้งเศษทั้งส่วนด้วยเลขเดียวกันแบบนี้นะครับว่าการขยายซึ่งเวลาเอาอัตราส่วนมาขยายจริงๆแล้วมันมีค่าเท่ากันครับ เขาจะเรียกว่าเศษส่วนที่เท่ากันดังนั้นแปลว่าเศษส่วนที่เท่ากันอาจจะไม่ได้เขียนหน้าตาเหมือนกันแต่มันจะมีเลขที่ เราตัดเลขที่คูณออกไปแล้วมันจะได้เลขเดียวกันซึ่งเลขที่เล็กสุดๆที่เราตัดได้นี่อย่างเงี้ยอันนี้คือเลขเล็กสุดๆที่เราตัดได้เขาจะมีชื่อเรียกตัวนี้ด้วยนะว่าเศษส่วนอย่างต่ำ ตัวนี้จะเรียกว่าเศษส่วนอย่างต่ำ และเวลาเด็กๆถามว่าต้องตอบตัวไหนพี่ฟุกบอกเลยว่าส่วนใหญ่นิยมตอบเศษส่วนอย่างต่ำต่ำสุดแล้วต่ำกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วโอเคไหมดังนั้นแปลว่าเวลาเด็กๆเจอเศษส่วนก็ต้องระวังด้วยบางครั้งเศษส่วนเราเจอมาปุ๊บสมมติเราเจอไปสี่ส่วนแปดเราก็ไม่เห็นว่ามันจะมีช้อยให้เรากาเลยหรือบางข้อเราเจอสองส่วนสี่ก็ไม่เห็นจะมีช้อยให้เรากาเลยหมายความว่าเศษส่วนของเรามันเกิดจากการคูณเลขทั้งบนและล่างไปเราจะต้องหาเลขซ้ำที่เขาคูณกันไปแล้วตัดออกไปให้หมดโอเคเปล่าแล้วเมื่อเด็กๆตัดเสร็จปุ๊บเราจะตอบตัวที่มันตัดต่อไปไม่ได้อีกแล้วเรียกว่าเศษส่วนอย่างต่ำถ้ามีเพื่อนถามว่าพี่ฟุกเศษส่วนอย่างต่ำคืออะไรหนูจะไปบอกเพื่อนอ่าพี่ฟุกก็จะบอกว่ามันคือเศษส่วนที่ตัดตัดตัวเลขที่ซ้ำออกไปให้หมดจนตัดต่อไม่ได้อีกแล้ว จนตัดต่อไปไม่ได้อีกแล้ว งั้นเด็กๆสังเกตไหมว่ารูปเดิมของพี่ฟุกเลยอยู่ที่ว่าเราจะหั่นกี่ส่วน โอเคไหมนะครับอ่ะ เรียบร้อยนะลูกนะนะครับงั้นแปลว่าห้าส่วนเก้าข้อนี้ดูดีๆนะพี่ฟุกอะ ไปตัดได้อีกไหมห้าส่วนเก้ามีห้าชิ้นในเก้าชิ้นไม่ได้ถูกไหมครับงั้นแปลว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วยกเว้นพี่ก็ไปแบบปาดไปปาดมาอีกแต่พี่สงสารหนูว่าไม่อยากให้หนูจะนั่งลบอีกลบข้อเดียวก็พอแล้วเออเหมือนพี่ฟุกใจร้าย <laughs> ตั้งใจแกล้งโอเคไหมนะครับถึงหนูไปตัดงี้เนี่ยโหสนุกมากเลยนะเนี่ยตัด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 แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งโอ้โห นะครับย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 ับโอ้ตัดต่ออีกโหสนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลยทีนี้สนุกใหญ่เลยนะฮะโอ้อย่า อย่าไปทำโอเคไหมเพราะสุดท้ายมันก็หน้าตาทำไมกันเหมือนเดิมงั้นแปลว่าการที่รูปมันถูกตัดแบ่งขึ้นจำไว้เลยมันคือการคูณทั้งเศษทั้งส่วนโอเคไหมนะครับอ่ะนี่คือคำศัพท์ที่เราเรียกกันว่าเศษส่วนนะลูกนะนี่นะครับบอกแล้วว่าเราจะสรุปเนื้อหาประเด็นสำคัญแล้วก็อัดแน่นหน่อยนะนะครับอัดแน่นหน่อยนะนะครับโอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหัวใจสำคัญต่อเนื่องเลยตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่ามันคือเศษส่วนเนาะนะครับเข้าใจแล้วว่ามันคือเศษส่วนเนาะอ่ะทีนี้ในการที่เราเจอเศษส่วนเนี่ยเราก็ต้องมารู้จักสิ่งนี้ก่อนเลยนะครับหัวใจสำคัญดวงแรกเศษส่วนเนี่ยมันมีหลายชื่อดังนั้นเราต้องรู้จักก่อนว่าประเภทของเศษส่วนมีอะไรบ้างอ่ะมาดูหัวข้อแรกก่อนเลยครับประเภทของเศษส่วนชวบมาเลยอ่ะเศษส่วนเนี่ยจริงๆแล้วแบ่งหลักๆได้สามประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าเศษส่วนแท้ ประเภทที่สองเรียกว่าเศษส่วนเกินประเภทที่สามเรียกว่าเศษส่วนคละเศษส่วนเหล่านี้นะครับมันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับอ่ะยกตัวอย่างเศษส่วนแท้เศษส่วนแท้คืออะไรที่บอกความหมายให้ก่อนละกันเศษส่วนแท้คือบริเวณที่ตัวเศษ หรือข้างบน มีค่าน้อยกว่าตัวส่วนเราจะเรียกเศษส่วนเหล่านี้ว่าเศษส่วนแท้ ยกตัวอย่างเช่นรูปนี้สังเกตมีสี่ส่วนแต่เอามาหนึ่งส่วนเรียกว่าหนึ่งส่วนสี่ เห็นไหมครับมันจะเป็นเศษส่วนแท้ อ่ะยกตัวอย่างให้เพิ่มเติมดีกว่านะครับเผื่อไม่ใช่รูปนี้ เพิ่มเติมเพิ่มเติมเช่นมีสองส่วนเจ็ดก็เป็นเศษส่วนแท้เพราะว่าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนหรือ นี่เลย มีห้าแล้วก็ส่วนหกก็นับเป็นเศษส่วนแท้เพราะว่าตัวล่างน้อยกว่าตัวอ่าตัวบนน้อยกว่าตัวล่างตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเขาจะเรียกว่าเศษส่วนแท้พูดง่ายๆก็คือมันจะมีปริมาณไปมากกว่าสิ่งที่มันมีอยู่ไม่ได้โอเคเปล่านะครับนะตัวอย่างอื่นๆมีอีกเพียบเลยเด็กใช้เป็นหลักร้อยก็ได้สมมติพี่ฟุกมีหนึ่งร้อยยี่สิบสามแต่พี่ฟุกก็หารด้วยสมมตินะสี่ร้อยหกสิบแปดอย่างเงี้ยข้างนอกนะเราไม่ต้องสนใจว่าต่ำหรือยังเราสนใจแค่ว่าตัวบนเนี่ยน้อยกว่าตัวล่างหรือเปล่าถ้าตัวบนน้อยกว่าตัวล่างแบบนี้เรียกเศษส่วนแท้ โอเคไหมเรียกเศษส่วนแท้นะครับ ต่อมาเศษส่วนเกินคืออะไรอ่ะมันจะตรงกันข้ามกับเศษส่วนแท้แล้วข้อสอบส่วนใหญ่ก็จะออกแบบนี้เยอะด้วยนะนะครับเศษส่วนเกินคือตัวเศษเนี่ยมันเกินจากตัวส่วนเขาเลยเรียกว่าเศษส่วนเกินตามชื่อเลยเนาะเศษส่วนเกินคือมันเกิน นะครับอ่ะมันเกินยังไงสมมุติว่าเราโฟกัสดูรูปนี้อ่ะสังเกตป่ะรูปนี้มีวงกลมสองวงถูกไหมครับแต่ว่าสังเกตไหมว่าในรูปรูปหนึ่งเนี่ยมันก็แบ่งเป็นกี่ส่วน สี่ส่วนเท่าๆกันแต่ว่าถ้าเกิดเด็กๆเอาตัวนี้มาเขียนเป็นเศษส่วนเราจะนับเฉพาะตัวส่วนที่มันแบ่งภายในรูปเดียวนะ เพราะฉะนั้นตัวส่วนที่เราแบ่งภายในรูปเดียวจะทำให้ข้อนี้เด็กๆเขียนอย่างนี้ได้ครับ มันมีอยู่สี่ส่วน ถ้าพี่ฟุกเอารูปนี้มารูปเดียวเลยนะครับเขาก็จะเขียนเป็น หนึ่งใช่ไหมแต่ประเด็นคือมันดันมีรูปล่าง แบบเดียวกันแรงเงามาเต็มที่อยู่ข้างๆด้วย มันเลยมีชิ้นส่วนลักษณะนี้ไม่ได้มีแค่หนึ่ง แต่สังเกตปะถ้าเรานับไปดีมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าชิ้นแล้วมันดันมากกว่าตัวนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกเศษส่วนเกิน โอเคปะ งั้นเด็กๆจะสังเกตว่าไอ้การที่เศษส่วนที่มันเกินแปลว่ามันมีรูป เกินหนึ่งรูป ต่อไปนะ เศษส่วนแท้มันจะมีรูปเดียวและแรงเงาแค่อยู่ในรูปเดียวนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นเศษส่วนเกินเมื่อไหร่มันจะมีรูปมากกว่าหนึ่งรูป และรูปไหนไหนก็ตามที่แบ่งมาเรียบร้อยแล้วแรงเงาจนครบไอ้รูปเหล่านี้เขาเรียกว่ามันคือจำนวนเต็มไม่ใช่เศษส่วนเพราะมันแรงเงาจนครบ คือแรงเงาเต็มรูป ถ้าแรงเงาเต็มรูปไอ้อย่างเงี้ย เขาไม่เรียกกันแล้วว่าเศษส่วนเขาเรียกว่าจำนวนเต็ม ดังนั้นแปลว่าเวลาเด็กๆครับไปเจอเศษส่วนที่มันเกินมันก็ไม่ใช่ของแท้มันเป็นเศษส่วนที่เกิดจากจำนวนเต็มกำลังรวมอยู่กับเศษส่วนอยู่อย่างรูปนี้ดูจากรูปจะดูง่ายว่าจริงๆแล้วมันมีเต็มหนึ่งรูปใช่ไหมแบบนี้เขาสามารถเขียนอยู่ในรูปของผลบวกได้ด้วยนะ ว่ามันมาจากเต็มเต็มหนึ่งรูปแล้วก็บวกรูปย่อยๆอีกหนึ่งส่วนสี่เด็กๆใครที่เคยเขียนบวกลบเศษส่วนเคยเรียนมาลองเอาหนึ่งไปบวกหนึ่งส่วนสี่ดูจะพบว่ามันได้ห้าส่วนสี่ตามนี้แหละ งั้นแปลว่าเศษส่วนเกินคือมันเกินจำนวนเต็มมารูปหนึ่งนะครับและเศษส่วนเกินสามารถเขียนอยู่ในรูปของผลบวกได้ด้วย และพอเด็กๆเขียนเป็นผลบวกเขาบอกว่ามันยาวเพราะยังไงสุดท้ายก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีจำนวนเต็มตัวหนึ่งไปบวกกับเศษส่วนที่คุณใช้ เขาก็เลยมีตัวสัญลักษณ์ตัวหนึ่งที่เอาไว้เขียนเมื่อเป็นเศษส่วนเกินและแบ่งบอกว่ามีจำนวนเต็มเท่าไหร่มีเศษส่วนเท่าไหร่เขาจะทำแบบนี้ จะเอาส่วนที่เป็นจำนวนเต็มไว้ข้างหน้าและเขียนตัวที่เป็นเศษส่วนต่อเนื่องข้างหลังแล้วละเครื่องหมายแปลว่าความจริงมันมีเครื่องหมายอยู่แต่เขาละเครื่องหมายบวกไว้ในฐานที่เข้าใจ แล้วเรียกตัวใหม่นี้ว่า mixed fraction หรือเศษส่วนคละจำไว้นะครับ นี่เขาเรียกกันว่า mixed fraction หรือเศษส่วนคละบางคนเรียกเศษส่วนผสมเพราะมันมาจากคำว่า mix โอเคไหมอ่าภาษาไทยเราเรียกว่าเศษส่วนคละนะครับอ่าพี่ฟุกครับผมเป็นผู้ชายเรียกว่าเศษส่วนครับได้ไหมครับ <laughs> มันคนละคละกันนะฮะโอเคไหมคือคละผสมผสมเออนะครับตรงคละครับคละกับครับเออนั่นเศษส่วนค่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะลูกอ่า เรียบร้อยทีนี้พี่ฟุกขางั้นแปลว่านี่คือชื่อที่สามเลยนี่คะใช่เลยเศษส่วนคละก็คือเศษส่วนที่เกิดจากมีจำนวนเต็มบางส่วนนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคละถ้าเกิดข้อสอบออกเป็นรูปเนี่ยมันจะดูง่ายมากๆครับเด็กๆถ้าข้อสอบออกเป็นรูปเนี่ยมันจะดูง่ายมากๆอ่ะยกตัวอย่างเช่นข้อนี้อ่ายกตัวอย่างเช่นข้อนี้สังเกตไหมนี่เลย อ่าเด็กๆลองแอบดูข้อนี้อ่าเห็นเปล่าจากรูปนี้สังเกตไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรานับอ่ะเหนื่อยหน่อยนะเพราะในหนึ่งรูปเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่มันก็จะส่วนสี่เหมือนทุกข้อนั่นแหละอันนี้มันก็จะส่วนสี่เหมือนทุกข้อนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอันนี้มันเต็มรูปใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกและก็มีอันนี้อีกติ่งหนึ่งก็คือสิบเจ็ด แบบนี้ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนเกินจะเรียกว่าสิบเจ็ดส่วนสี่ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราดูรูปเราจะเห็นว่าจริงๆสิบเจ็ดส่วนสี่อ่ะมันมีรูปเต็มๆเลยนะรูปที่มันมาเต็มๆเลยนะหนึ่งรูปสองรูปสามรูปสี่รูปแบบนี้เขาก็จะเรียกว่ามันคือสี่รูปกำลังบวกอยู่กับเศษหนึ่งส่วนสี่ก็เรียกว่าเขียนอยู่ในรูปของผลบวกแต่พอเราทำบ่อยๆเราก็จะรู้ว่าเราไม่ค่อยเขียนหรอกในรูปของผลบวกนะครับเราก็จะเขียนในรูปของเศษส่วนคละงั้นแปลว่าตัวนี้เราก็จะเขียนว่าสี่เศษหนึ่งส่วนสี่ได้เลยนะครับงั้นเวลาโจทย์ให้รูปภาพมาแล้วถามเศษส่วนเป็นอะไรที่ง่ายสุดนะครับ ดังนั้นสังเกตนะครับถ้าเกิดมีคนอยากจะจดว่าเอ๊ะแล้วเศษส่วนคละคืออะไรนี่แหละครับคือความหมายที่แท้จริงของเขาครับเศษส่วนคละคือการเขียนเศษส่วนที่ย่อมาจากจำนวนเต็มครับงั้นเศษส่วนคละจะมีรูปแบบดังนี้ครับนี่คือรูปแบบที่เขาชอบเรียกกันนะครับเศษส่วนคละตัวหน้าจะเรียกว่า A ครับตัวบนจะเรียกว่า B แล้วก็ส่วนด้วย C นะครับซึ่งเขาบอกว่าเศษส่วนคละร่างจริงก็คือนี่แหละมันแปลงมาจากการเอา A บวกด้วย B ส่วนด้วย C เขาเรียกการเขียนแบบนี้ว่าการเขียนในรูปผลรวม อ่ะอันนี้คือรูปคละ รูปแรกคือรูปคละอีกอันหนึ่งคือรูปผลรวมอีกอันคือรูปผลรวม อ่ะผลรวมไม่ใช่ผลร่วมผลรวมอ่ารูปผลรวม นะครับก็ง่ายๆเลยเอาตัวนี้มาแล้วก็ B ส่วน C เป็นใครก็จับบวกต่อนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดสมมติไม่เขียนเป็นรูปอ่าผลรวมจริงๆเขาก็จะนิยมเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนเกินแบบเดิมนั่นแหละนะครับก็คือทำให้เป็นเศษส่วนเกินเหมือนเดิมนะครับอ่าแต่เวลาทำนี่ทำยังไงอ่าถ้าเกิดท่องสูตรมันจะเขียนแบบนี้ลูกมันจะกลายเป็น เอ ซี บวก B นะครับแล้วก็ส่วนด้วย C แต่ว่าพี่ฟุกจะท่องนะเออปกติพี่ฟุกจะท่องเพราะว่าพี่จะจำเป็นแอนิเมชันว่าจริงๆมันทำอะไรบ้างโอเคไหมเด็กๆท่องตามพี่ฟุกก็ได้นะนะครับอ่ะไอ้ตัวเนี้ยนะครับเขาจะเรียกกันว่า ล่างคูณหน้า และตัวนี้เขาก็จะเรียกว่าบวกบน ล่างคูณหน้าบวกบน ล่างคูณหน้าบวกบน อ่ะแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นตัวส่วนเดิม หารด้วยตัวส่วนเดิม มันจะเปลี่ยนเป็นการทำเป็นเศษส่วนคละถ้าใครเคยทำก็จะมี step ประมาณนี้ดูนะไอ้คำว่าล่างคูณหน้าบวกบนส่วนด้วยตัวเดิมเนี่ยอ่าส่วนด้วยตัวเดิมเนี่ยทำอย่างนี้ล่างก็คือตัวเดิมนี่ฮะ C ใช่ไหมเราก็จะไปคูณหน้าก่อน อ่าล่างคูณหน้านะครับ แล้วบวกบนมันก็จะบวกย้อนกลับมาอย่างเงี้ยอ่าล่างคูณหน้าบวกบนก็เลยกลายเป็น A กับ C คูณกันเรียก เอ ซี แล้วก็บวก B เข้าไปนะครับแล้วก็ส่วนเดิมนะครับพูดแบบนี้ดู ดูไม่ค่อยอ่าฟังยังไม่ค่อยเข้าใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราซ้อมตัวอย่างโอเคไหมซ้อมจากตัวอย่างเอาง่ายสุดนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้จดไปก่อนลูกนะครับล่างคูณหน้าบวกบนส่วนเดิมล่างตัวหน้าบวกบนส่วนตัวเดิมใช่ไหมล่างตัวหน้าล่างคูณหน้าบวกบนส่วนตัวเดิมอ่ะอันนี้จะทำบ่อยเปลี่ยนคละให้เป็นเกินเปลี่ยนคละให้เป็นเกินจบเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโจทย์ไม่มีรูปมาให้เด็กๆมาดูตัวอย่างนี้ครับเปลี่ยนคละให้เป็นเกินมันง่ายนะคละให้เป็นเกินทำไงนี่เลยเอาล่าง คูณหน้า บวกบนส่วนเดิมคิดในใจได้ไหมห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบไปบวกบนคือสามมันจะออกมาเป็นยี่สิบสามและส่วนเดิมก็คือลอกมา ก็คือสี่จบเนี่ยเศษส่วนเกิน เสร็จ อีกรอบ ล่าง คูณหน้า บวกบนเห็นไหมล่างคูณหน้าบวกบน สิบเอ็ดคูณเจ็ดได้เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดบวกอีกห้า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองจบครับข้อนี้ข้างบนเป็นแปดสิบสองหารด้วยส่วนเดิมสิบเอ็ด หรือเพื่อนจะใจร้ายเออไม่เอาอีกแล้วคนใจร้ายอ่า เจ็ดนี่ส่วนที่หนึ่งส่วนด้วยหกจัดไปอย่างรวดเร็วไหนตอบ ทำไงก็เอาเจ็ดขึ้นไปคูณปึ๊บใช่ไหมเจ็ดหก สี่สิบสอง สี่สิบสองเอาไปบวกอีกหนึ่งได้สี่สิบสามคำตอบได้สี่สิบสามส่วนหกไม่เห็นจะมีอะไรเลยเออทำแค่นี้แหละนะครับอ่ะพี่ฟุกขาถ้าเกิดดูไม่เจอแบบนี้ล่ะคะติดลบค่ะและอันนี้เป็นห้าค่ะอันนี้เป็นสองส่วนสามอย่างนี้ทำไงคะโอ้โหเรียนจำนวนเต็มมาแล้วมีเครื่องหมายลบซะด้วยอ่าทำไงโลก ไม่ยากครับใส่วงเล็บครับ <laughs> คือหมายความว่าไม่ต้องสนใจเครื่องหมายลบข้างหน้า คือต่อให้มีลบมาปุ๊บไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเจอลบปุ๊บใส่วงเล็บก่อน แล้วให้คิดปกติข้างในก่อนทำเสร็จปุ๊บติดลบแค่นั้นเอง เพราะว่าเวลาเจอเศษส่วนคลาสติดลบมันคือติดลบทั้งชุดนี้แหละคือชุดนี้ถูกติดลบใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นหลักการเดิมก็คือเปลี่ยนคละให้เป็นเกินก็ล่างคูณหน้าบวกบนนะล่างคูณหน้าบวกบนส่วนเดิมล่างคูณหน้าห้า สาม สิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ดส่วนเดิมคือสามแต่มันมีลบอยู่ข้างหน้าก็ติดลบไปจบเรียบร้อยทำแค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยไม่เห็นจะยาก